สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอป Basic ของ Aseprite นะครับ แอปนี้นะครับจะเป็นแอปวาดรูปพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นแอปวาดรูปที่ซื้อผ่าน Steam ได้นะครับ มันเป็นแอป Pixel Art สำหรับผมที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนเกี่ยวกับ อุปกรณ์ basic ของ Aseprite นะครับ แล้วก็ นิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ Pixel Art ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการมาตรงนี้นะครับ ตรงซ้ายบน แล้วก็กดตรง New File นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งเป็น จี ยู ไอ อย่างนี้มานะครับ ก็คุณสามารถเลือกเป็นความสูงของรูปภาพกับ ความกว้างของรูปภาพกับความสูงกับรูปภาพนะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เก่ง Pixel Art อะไรไป สิบหก ก่อนนะครับ สิบหกคูณสิบหก นะครับ ก็จะเป็นพิกเซลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสีเป็น grayscale อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมก็จะไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ ส่วน background ก็ ผมก็เลือกตามที่ต้องการเลยนะครับ แต่ผมจะชอบแบบ transparent มากกว่า กดโอเคไปปุ๊บ อ่า คุณก็จะโผล่มาพร้อมกับหน้านี้นะครับ ในหน้านี้นะครับ มันอาจจะสับสนนิดนึงช่วงแรกๆ แต่แอปนี้นะครับ มันใช้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ คุณก็จะเห็นแบบเริ่มต้นก็คือเป็นสีที่เลือกสีนะครับ ก็จะมีแบบสีเริ่มต้นมาให้แล้ว คุณก็สามารถกดคลิก คลิกซ้าย กดคลิกเลือกได้นะครับ ก็นี่นะครับ ตอนเริ่มมานะครับ คุณจะเป็นแบบ อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ไซส์เล็ก คุณสามารถกดคลิกขวาตรงสีนี้ได้นะครับ เพื่อเลือกแบบไอ้ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็คือ secondary color นะครับ สมมติถ้าถ้าผมเลือกเป็นสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วผม กดที่ brush ก็ pencil นั่นแหละครับ กดคลิกขวา มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ คลิกซ้าย มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ลองมาดูอุปกรณ์กันนะครับ อย่างแรกเลย ก็มีอุปกรณ์ ถ้า ถ้าคุณเคยใช้พวกแอปวาดรูปหรือแอปตัดรูปภาพอะไรนะครับ ก็จะรู้ไอ้พวกรู้อันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็ขยับไปขยับมา ขยายไซส์ แต่ขยายไซส์ใน Pixel Art นะครับ มันจะ มันจะไม่แน่นอนนะครับ มันจะแปลกหน่อย มันก็จะมีหลายอันให้เลือกนะครับ มีไอ้นี่ก็ที่วาดก็ pencil มียางลบก็ลบได้ ที่เลือกสี มันก็จะเลือกสีไปตรงนี้นะครับ มันก็ใช้คลิกซ้ายคลิกขวาได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะขยับแล้วครับตรงนี้ ซูมก็ซูมนั่นแหละครับ ขยับก็ขยับรูปภาพ Paint Bucket ก็ใส่สีนะครับ Control C เพื่อที่จะ undo เหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับแอปอื่นๆนะครับ ก็สร้างเส้นนะครับ เส้นตรงๆ สี่เหลี่ยมวงกลมใส่สีด้วยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ส่วนที่เหลืออันนี้นะครับ ผมยังไม่ค่อยได้ใช้มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็น Text มี Blur Tool ผมก็ไม่ได้ใช้ มีอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แบบ basic นะครับ คุณก็ควรจะลองใช้พวกไอ้ห้าอันพวกนี้ก่อนนะครับ ก็ง่ายๆไปก่อน ก็สามารถกด delete เพื่อลบทุกอย่างใน layer ได้นะครับ เหมือนกับแอปวาดรูปกับแอปตัดต่อทุกอันนะครับ จะมี layer ด้วยนะครับ ก็อันต่อก็สิ่งต่อไปที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบสีพวกนี้ใช่ไหมครับ คุณสามารถกดลบไปทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วก็เหลือสีดำไว้ แล้วก็เพิ่มสีอีกได้นะครับ แล้วก็เลือกสีอะไรได้ แต่ถ้าคุณต้องการจะ save นะครับ save สี ตอนนี้ถ้าคุณเห็นนะครับ ผมเริ่มเป็นสีแดง มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นรูปล็อก กดไป อ่า ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ <coughs> นี่ ผมก็เปลี่ยนสีได้ ก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าต้องการจะเฉด shading หรือใส่แบบเงาอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะใช้สีเยอะอยู่แล้ว ก็แค่นี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะทำ part สองอีก อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ยุ่งกับอย่างอื่นอยู่ด้วย part สองนะครับ ผมจะมาสอนผมจะไปสอนเกี่ยวกับวิธีการ Pixel Art แบบ basic แล้วก็การเขียนแบบเส้นกรอบด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับการ Pixel Art แบบให้สวยนะครับ ก็แค่นี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ